สวัสดีค่ะ วันนี้พับกบพบกับช่อง Mys Area อันนี้เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวช่องกันเลยทีเดียว ค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ ทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า ชื่อ ginglinee นะคะ ยินดีที่รู้จักเพื่อนๆทุกคน แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะอยากรู้จักกับ ginglinee และช่อง Mys Area ด้วยนะ ยังไงก็อยากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ช่องของเราเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นแปลกๆ เรื่องราวแปลกๆบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอนหรือไม่หลอน ซึ่งหลอนไม่หลอนก็ว่ากันอีกทีนะ บางประเด็นเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า เอ๊ะ มันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นในโลกด้วยหรอ เอ๊ะ อันนี้คืออะไร ไม่เคยได้ยินเลย งงมากอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้นไปนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอติดตามดูนะคะ เอ๊ะเอ๊ะกดติดตามก่อนนะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังคลิปในวันนี้กันนะคะ อยากจะขอให้เพื่อนๆเนี่ยกดไลค์ให้หน่อย ไม่กล้าขอว่าเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ กิ่งจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องมนุษย์แช่แข็งคนแรกของโลกที่รอวันฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งค่ะมนุษย์แช่แข็งที่กิ่งพูดถึงนะคะ กิ่งพูดถึงเรื่องการทำ cryonics นะ ซึ่งเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินหรือว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ เอาว่ากิ่งขอปูความหมายสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก cryonics ก่อนก็แล้วกันนะคะ cryonics เนี่ยคือเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่แช่แข็งร่างกายของมนุษย์หรือสัตว์ที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยการนำร่างกายของผู้เสียชีวิตไปแช่ในไนโตรเจนเหลวที่มีอุณหภูมิติดลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศา และใส่อยู่ในแคปซูลอลูมิเนียมเพื่อเก็บรักษาร่างกายไว้ให้อยู่ในสภาพที่ไม่เสียหายและสามารถฟื้นฟูกลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งในอนาคตค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะ คือมันกำลังกลับมามีการพูดถึงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ Netflix ได้นำหนังเรื่องนึงเข้ามาฉายนะคะ นั่นก็คือเรื่องความหวังแช่แข็งขอเกิดอีกครั้ง ซึ่งเป็นเคสของน้องไอ
ไอเนี่ยเหมือนกับเข้ามาเป็นจุดเชื่อมสำคัญในความสัมพันธ์ของครอบครัวหลายๆอย่าง
เคสนี้เนี่ยเป็นเคสของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่มีลูกสาว แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยลูกสาวของเขาก็พบว่าเป็นมะเร็งในสมอง และไม่สามารถรักษาหาย จนน้องเนี่ยเสียชีวิตไป ซึ่งตอนนั้นนะคะน้องมีอายุแค่สองขวบเท่านั้นเอง และทางครอบครัวเนี่ยก็เสียใจมาก แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะสูญเสียน้องไปด้วยความที่ครอบครัวนี้นะคะ เขาเป็นนักวิชาการหรือนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเนี่ยทำให้เขาก็อยู่ในวงการนี้ก็รู้จักแพทย์คนนั้นคนนี้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยสนใจที่จะทำการไครโอนิคส์น้อง ซึ่งน้องเนี่ยถูกแช่แข็งอยู่ที่อเมริกานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่ทางครอบครัวเนี่ยเขาได้อัดวิดีโอไว้ แล้วก็มาทำเป็นหนังนะคะ เกิดขึ้นเมื่อปี ห้า แปด ณ ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาเป็นเวลา ห้า ปีแล้ว น้องก็ยังคงอยู่ในแคปซูลที่อเมริกาอยู่เลย พอกิ่งได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ กิ่งก็เลยไปหาข้อมูลต่อนะ ปรากฏว่ากิ่งไปเจอเคสมนุษย์คนแรกที่ได้ทำการ cryonics นะคะ ซึ่งกิ่งมองว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลย ก็เลยอยากเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง แล้วก็คิดอะไรอยู่ถึงได้ทำการแช่แข็งในครั้งนั้นนะคะ ความน่าสนใจของเคสนี้นะคะ มันอยู่ตรงที่เขาเนี่ยถูกแช่แข็งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะ ซึ่ง หนึ่งเก้าหกเจ็ด มาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลา ห้าสิบสาม ปีแล้ว และตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่า cryonics เนี่ยมันพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วคะ ณ ตอนนั้นถึงตอนนี้ผ่านมา ห้าสิบสาม ปีแล้ว ยังไม่มีวี่แววที่จะปลุกคนคนนี้กลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ บุคคลนี้นะคะมีชื่อว่า ดอกเตอร์เจมส์ เบดฟอร์ด ที่ได้ทำ cryonics กับสถาบันที่ชื่อว่า อัลคอร์ ซึ่งเป็นสถาบันที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการทำ cryonics นะคะ และเป็นสถาบันแรกที่นำ cryonics เนี่ยมาใช้ในเชิงพาณิชย์ ดอกเตอร์เจมส์ทำ cryonics หลังจากเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งไตนะคะ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเขาเป็นมะเร็งไตระยะสุดท้ายแล้วก็กำลังลามไปที่ปอดนะ ซึ่งมันไม่มีวิธีการรักษาแล้ว จนสุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตด้วยโรคนี้ไปในวัย เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ ไม่มีใครรู้เหตุผลเลยนะคะ ว่าทำไมดอกเตอร์เจมส์ถึงคิดที่จะเอาตัวเองไปแช่แข็ง แต่ก็ได้มีการสันนิษฐานนะคะว่าดอกเตอร์เจมส์เนี่ยเป็นผู้ที่ชื่นชอบเรื่องของวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว แล้วเขาเนี่ยก็เป็นนักจิตวิทยาด้วย ก็เลยสันนิษฐานไว้ว่าดอกเตอร์เจมส์เนี่ยอาจจะอยากเห็นอนาคตก็ได้ หรืออาจจะคิดว่าในอนาคตการแพทย์จะพัฒนาไปจนถึงระดับที่สามารถรักษามะเร็งที่เขาเป็นอยู่ได้ ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกห้า โครงการแช่แข็งมนุษย์เพื่อรอวันฟื้นคืนชีพของอัลคอร์เนี่ยเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยในอเมริกา ทางดอกเตอร์เจมส์เห็นข่าวนะคะ ก็เลยลองส่งใบสมัครเป็นผู้ทดลองในโครงการ และเขาก็ได้ผ่านการคัดเลือกเป็นผู้ทดลองคนแรก โดยมีกฎอยู่ว่าหากตัดสินใจเข้าร่วมจะต้องได้รับการยินยอมจากคนในครอบครัวด้วย และแน่นอนค่ะว่าครอบครัวของเขาไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายดอกเตอร์เจมส์ก็ยังคงทำ cryonics นะคะ แล้วก็จ่ายเงิน สาม ล้านบาทให้กับทางสถาบันไป สุดท้ายก็ถูกดำเนินการไปตามนั้นนะคะ จนครอบครัวของเขาเนี่ยไม่พอใจอย่างมาก แล้วก็ฟ้องร้องสถาบันอัลคอร์ แต่สุดท้ายคำร้องก็ต้องถูกปัดตกไปนะคะ เพราะว่าศาลได้วินิจฉัยมาแล้วว่าดอกเตอร์เจมส์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร่างกาย เพราะฉะนั้นสิทธิ์โดยสมบูรณ์จะอยู่ที่เขาเท่านั้น ถ้าเจ้าของร่างกายตัดสินใจที่จะทำก็ไม่มีใครห้ามอะไรได้ค่ะ ในวันที่ สิบสอง มกราคม ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด หลังจากดอกเตอร์เจมส์เสียชีวิตไม่เกิน สาม ชั่วโมง ร่างกายของเขาก็ถูกบรรจุอยู่ในถังอลูมิเนียมสุญญากาศที่เรียกว่าถังดีวอหรือดีวอแทงนะคะ ซึ่งภายในจะมีระบบทำความเย็นโดยใช้ไนโตรเจนเหลว แต่เนื่องจากการตายของดอกเตอร์เจมส์เป็นการตายโดยธรรมชาตินะคะ นักวิจัยเขาก็เลยต้องปล่อยให้ดอกเตอร์เจมส์เนี่ยหมดลมหายใจไปเอง แล้วหลังจากนั้นก็รีบย้ายร่างกายของเขาไปที่ศูนย์ปฏิบัติการ หลังจากนั้นร่างกายของเขาก็ถูกเก็บมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่จะนำร่างของเขาออกมาจากถังเพื่อเช็คสภาพครั้งแรกค่ะ จากในบันทึกของนักวิจัยนะคะ ระบุว่าผิวหนังของเขายังอยู่ในสภาพดี ดูเหมือนว่าจะหนุ่มขึ้นด้วย บริเวณหน้าอกยังมีขนบางๆ แต่ตรงต้นคอด้านหน้ากลับมีผื่นแดงขึ้นประมาณ สอง เซนติเมตร และมีเลือดที่เป็นน้ำแข็งติดอยู่ที่จมูกและปาก ส่วนอวัยวะเพศนั้นไม่สามารถตรวจสอบได้ เนื่องจากมีน้ำแข็งเกาะอยู่ที่อุปกรณ์สวมใส่อย่างแน่นหนา และจนถึงปัจจุบันร่างกายของดอกเตอร์เจมส์ก็ถูกเก็บไว้ในถังใบใหม่ต่อมาอีกเกือบ สามสิบ ปี จนในวันนี้เขานอนอยู่ในถังดีวอลครบ ห้าสิบสาม ปีแล้วค่ะ แล้วจริงๆ cryonics เกิดขึ้นมาได้ยังไง ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าใครเป็นคนเริ่มต้นคิดทฤษฎีนี้ แล้วจุดเริ่มต้นมันเป็นอะไร ทฤษฎี cryonics นะคะ เกิดขึ้นจากนักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน ชื่อ robert ettinger ในตอนนั้นนะคะ เขาได้ทำการทดลองเอาสเปิร์มกบและสเปิร์มวัวเนี่ยไปแช่แข็งเพื่อที่จะยืดอายุในการเก็บรักษา ปรากฏว่าสำเร็จ คือมันอาจจะดูฟั่นเฟือนหรือบ้านะคะทุกคน แต่ว่านักวิทยาศาสตร์อะเป็นแบบนี้กันหมดจริงๆ กิ่งพูดได้เพราะว่าเคยเรียนวิทยาศาสตร์นะ เรียนมาจนถึงช่วงมหาลัยเลย มันมีความขี้สงสัยอะว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ไปตามทฤษฎีอะ ถ้าเรามา adapt ใช้กับเรื่องจริง มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ตามหลักการคือเอาแบคทีเรียไปเก็บที่ลบยี่สิบองศาเนี่ย จะสามารถหยุดกระบวนการเมตาบอลิซึมของแบคทีเรียได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าแบคทีเรียตาย อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แล้วเมื่อเรานำกลับมาใช้ใหม่เนี่ย เราก็แค่มาเพิ่มจำนวนเชื้อเลี้ยงมันใหม่ด้วยอาหารที่มันกินอยู่เป็นประจำเนี่ยมันก็สามารถมีชีวิตแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นได้อีกจริงๆ คือถ้าทฤษฎีมันเป็นแบบนั้นน่ะ แล้วถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นล่ะ มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะ พอเขาจบการทดลองนี้เขาเลยสงสัยต่อ หลังจากนั้นเขาขยับเลเวลขึ้นมา ก็คือการนำตัวอ่อนของหนูและกระต่ายเนี่ยมาแช่แข็งอีก เพื่อจะดูว่าเซลล์ของหนูและกระต่ายเนี่ยจะเสียหายไหม ปรากฏว่าสำเร็จนะคะ หลังจากที่เขาทดลองสำเร็จไปนะคะ เขาก็เลยเขียนทฤษฎีนี้ลงในหนังสือที่ชื่อว่า The Prospect of Immortality และเมื่อหนังสือนี้ถูกวางจำหน่าย หลายบริษัททั่วโลกก็พยายามที่จะทำให้มนุษย์เป็นอมตะให้สำเร็จดูบ้าง แต่ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีบริษัทหรือนักวิทยาศาสตร์คนไหนสามารถทำมันได้สำเร็จจริงๆนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ระหว่างการศึกษาและทดลองอยู่นะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีบริษัทหรือนักวิทยาศาสตร์คนไหนสามารถทำให้มันสำเร็จได้จริงๆ และยังไม่สามารถให้คำตอบได้ด้วยว่ามันจะสำเร็จในอีกกี่ปีข้างหน้า แล้วจะลงเอยยังไงนะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามีคนสนใจทำ cryonics เนี่ยเยอะมาก ปีนึงเนี่ยตกเป็นพันๆคนเลยนะ และคิดว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆด้วยค่ะ แต่จากที่หญิงพูดไปทั้งหมดนะคะ มันก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นความสิ้นหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ยังมีความหวังอยู่ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ มันมีงานวิจัยต่างๆ ที่บอกว่าเทคโนโลยีนาโนและการซ่อมแซมเชิงโมเลกุลเนี่ย มันพัฒนาไปมาก ไปจนถึงจุดที่สามารถซ่อมแซมความเสียหายของร่างกายจากความแก่ชรา จากโรคต่างๆที่รักษายาก รวมไปถึงสาเหตุใดๆก็ตามนะคะ ได้แล้วโดยใช้เครื่องพิมพ์อวัยวะ สาม มิติ หรือเทคนิค ทรี ดี Printing นั่นเองค่ะ แต่ก็รวมกับเทคโนโลยีหลายๆอย่างนะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในอนาคตเขาจะต้องสามารถฟื้นฟูชีวิตของคนได้อย่างแน่นอน เท่าที่กิ่งหาข้อมูลมานะคะ จากทั้ง paper research ของงานวิจัยต่างประเทศรวมถึงข่าวในประเทศไทยเนี่ย มันก็ยังไม่ได้มีใครตอบคำถามได้เลยนะคะ ว่ามันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ มันจะฟื้นขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า มันเกิดคำถามคัดค้านขึ้นเยอะมากเลยนะ ทั้งอนาคตของโลกนี้ ครอบครัวของผู้ที่ถูกแช่แข็ง เชื้อโรคที่เกิดการวิวัฒนาการไปไกลแล้วในอนาคต มันจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ยังไง มันไม่มีตัวเลขการันตีเลยว่ามันจะจบในอีกร้อยปี หรือว่าห้าร้อยปี หรือ หนึ่งพัน ปี ซึ่งณในอนาคตอ่ะมันอาจจะเป็นโลกของ เอ ไอ robot แล้วก็ได้ คือมันอาจจะไม่ใช่ยุคของมนุษย์แล้วก็ได้อะไรเงี้ย แต่โอเค อันนั้นมันคือเรื่องของอนาคต นี่ยังไม่รวมไปถึงเรื่องความปลอดภัยของสถานที่เก็บ ความเสี่ยงของอุบัติภัยทางธรรมชาติ ถ้าไฟฟ้าดับทั่วโลกมันจะเป็นยังไง หรือถ้าบริษัทอัลคอร์เนี่ยเขาเกิดล้มละลายขึ้นมาไม่มีเงินเติมไนโตรเจนลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนรับประกันความเสี่ยงเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะตัดสินที่จะไปทำเนี่ยคุณต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น และถ้าเกิดว่าใครได้ดูเรื่องน้องไอใน Netflix นะคะ จะเห็นว่ามีนักวิจัยที่อยู่ในหนังอ่ะเขาก็บอกไว้นะคะว่าความทรงจำใน cerebrum เนี่ยมันเหลือเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งเขาอ่ะไม่การันตีว่าถ้าน้องไอฟื้นหรือว่าผู้ป่วยฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีความทรงจำได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ซึ่งในหนังอ่ะมีบอกอยู่นะคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กิ่งจำตัวเลขไม่แน่ชัดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ย
I kind of have to think about that because being brought back without memories is just not actually being brought back.
โหคำถามมันเยอะมากเลยนะ คือไล่ก็ไล่ไม่หมดอะเพราะฉะนั้นถ้าถามกิ่งนะ ส่วนตัวกิ่งมองว่าการลงทุนนี้ไม่คุ้มค่าค่ะ มันยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาและวิจัยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราเองก็ไม่ได้ขัดในวิทยาศาสตร์ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าไม่ใช่ทุกทฤษฎีที่จะถูกยอมรับเสมอไป คือราคาของการทำ cryonics มันไม่น้อยนะแก คือถ้าเกิดว่าแช่ทั้งตัวก็อยู่ที่ประมาณ สามล้านบาทนะคะ แต่ถ้าแช่เฉพาะสมองเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ แปดหมื่น บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยกิ่งไม่สามารถไปตัดสินใจแทนใครได้นะ ว่าควรทำไม่ควรทำว่าถูกหรือผิด ใครพอใจจะทำอะไรก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของบุคคลนะคะ แต่ถ้าถามส่วนตัวกิ่งยังเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายหรือการยึดติดนะคะ แล้วคือมันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะทำได้อะอย่างแรกคือแกต้องรวยก่อน เคปะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะ เพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาและวิจัยนะคะ ยังไงก็ต้องติดตามการศึกษาของเขากันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วมันจะสำเร็จที่ตรงไหน แล้วจะตอบคำถามความเสี่ยงต่างๆเนี่ยได้ยังไง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ และคิดเห็นยังไงกับการทำ cryonics ลองคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ดูนะคะ กิ่งอยากอ่านความเห็นของเพื่อนๆทุกคนค่ะ และที่สำคัญเรื่องนี้มัน sensitive มากนะคะ มันมีประเด็นการขัดแย้งระหว่างความเชื่อและวิทยาศาสตร์อย่างแน่นอน ไม่ว่าใครจะคิดเห็นยังไง เคารพความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ ห้ามเม้นด่ากันในช่องนี้เด็ดขาดนะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่หญิงจะลงนะ เอาเป็นว่าฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกช่องหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นช่องแนวสาระฟังเพลิน ใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้หญิงทำเรื่องอะไรลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูนะ ถ้าเกิดว่าประเด็นไหนที่หญิงมองแล้วว่ามันน่าสนใจหรือว่ามีคน request กันเยอะเนี่ย กิ่งอาจจะหยิบประเด็นนั้นขึ้นมาทำเป็นคลิปต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าพูดผิดพูดถูก พูดไม่รู้เรื่องหรือพูดเร็วเกินไปเนี่ยก็ต้องขอโทษไว้ที่นี้ด้วยนะคะ เป็นคลิปแรกตื่นเต้นจริงๆ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย